ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม ก็มาพบกับผมนะครับช่องคิงผักกางมุ้งนะครับ คลิปนี้ก็พามาดูเล็กพริกขี้หนูนะครับ หรือว่า KOMATSU พี ซี หกสิบนะครับรุ่นห้า อดีตเคยดังเคยแรงครับรุ่นนี้ ถือว่าเป็น รุ่นยอดนิยมนะครับ ของค่าย KOMATSU ก็ฝากกดติดตามนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เรามาดูด้านหลังกันบ้างครับหรือว่าบ้านใต้นะครับ อ่า ประมาณ clearing นะครับ ผมมาจุรุ่นหน้า clearing แล้วก็ยกร่องนะครับ กดยกร่อง ไม่ถือว่าเร็วนะครับถือว่าเร็วดีอยู่นะครับ โอ้ เป็นคนโตนจกมวยนะครับ ล้อลูกลูกนะครับ ล้อลูกลูกแคเรียหนึ่งลูกนะครับ แม่ปิ้งปุ้งกีนะครับมีหลวมนะครับ โอ้ มีโหลดนิดหน่อยครับมีโหลดนิดหน่อย มา ถือว่าเป็นที่ที่คับแคบนะครับ สำหรับ อานชักร่องนะครับหรืออานยกร่อง พื้นที่ค่อนข้างแคบนะครับ แม่เดินเงียบมากกับรถรุ่นนี้ ดูนะครับดูมันไต ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับติดตลาดของค่าย KOMATSU นะครับสมัยผมเด็กๆนะครับ รุ่นนี้โด่งดังมากนะครับของค่าย KOMATSU แม่ดินเปียกนะครับติดปุ้งกีนะครับ ปุ้งกีถือว่าใหญ่นะครับ มารากยางนะครับมีรากยางเยอะ เพราะมันอยู่ติดกับสวนยางนะครับ โอ้ย สลักไปหมดแล้วนะครับปุ้งกี หมุนได้แล้วนะ ช่วงล่างถือว่าเต็มนะรถคันนี้ แม่ถ้าปุ้งขี่แน่นเนี่ยสุดยอดเลยครับ พื้นที่ลำบากนะครับค่อนข้างแคบนะครับ พื้นที่ขุด ดินก็ ติดปุ้งกีนะครับดิน แม่โอ้ รากยางเยอะครับรากยางเยอะ รากยางพารานะครับ เนี่ยดู ดูนะครับยางพาราตัวนี้ โอ้ โอ้ย เจอรากยางพาราแล้วครับอันนี้ ต้องดูแนวก่อนครับดูแนวก่อนขุดค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่าแนวมันค่อนข้างที่จะคดเลี้ยวนะคดเคี้ยว โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ